จอดอยู่เฉยๆต้องเป็นเหยื่อของคนเมาอ่ะ
ฮะ
ครับ
แล้วคนเมาก็อายุต้องห้าสิบเก้าปีแล้วอย่ามาพูดคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะ
อืม
อยู่มาขนาดนี้แล้ว
อืม
ฮะ
อันนี้เมาแล้วขับใช่ไหมเมาแล้วขับชนคนที่อยู่บนถนนมาดูรอบนี้หน่อยคุณผู้ชมคนเดินข้ามถนนแล้วคล้ายเป็นคนเมาฮะเกือบจะทำให้รถที่เขาแล่นมาบนถนนตามปกติเนี่ยชนเอาเข้าแล้วครับมีหนำซ้ำพอรถเบรกเสร็จปุ๊บหันมามองหน้าคล้ายกับเหมือนจะหาเรื่องด้วยฮะ
อืม รักมากๆเราคิดถึงอะเนาะเออเราก็
คิดถึงเขาเออ
อืม
อยากทำเป็นรูปเอาไว้เหมือนกันแล้วแต่ความสะดวกได้เลยค่ะ
ฮะ
ครับ
พาคุณผู้ชมดูเรื่องราวของความคลั่งที่ไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่กับเขายังไงกันหน่อยดีกว่ามีสาวสองคนหนึ่งคุณผู้ชมใส่สายเดี่ยวซะด้วยแต่ว่าอาการน่ะกำเริบกำเริบมาแต่ละทีทำเอาคนย่านนี้อกสั่นขวัญแขวนค่ะ
เป็นคนบ้า แต่ว่าเขาจะมา
ฮะ
อืม มีอีกหนุ่มหนึ่งนะฮะเป็นหนุ่มที่ขยันมุ่งมั่นใฝ่เรียนสู้ชีวิตเคยเป็นเป็นทุกอย่างแล้วเป็นวินมอเตอร์ไซค์เป็นช่างสีช่างไฟและเป็นยามคู่กันไปด้วยฮะเป็นยามแล้วก็เรียนนิติศาสตร์มรามคู่ไปด้วยจากนั้นจบออกมาเรียนปริญญาเนี่ยเรียนเก้าปีเรียน
โอ้
อืม
จบออกมาเปิดสำนักงานทนายความที่อำเภอร่อนพิบูลจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ยามและความตั้งใจเนี่ยมันไม่เคยทรยศใครจริงๆนะคุณผู้ชมขอแค่
จริงฮะ
อืม
มีวินัยแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องทุกคนทำสำเร็จแน่นอนค่ะ
ฮะ
ครับอ่ะมาดูเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์หน่อยคุณผู้ชมฮะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานี้เลยนะครับหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยตัวเองสมประกอบทุกอย่างนะสั่งอาหารผ่านไรเดอร์ครับ
อืม ค่ะ
ครับ
ปรากฏไรเดอร์เนี่ยมาถึงตึกแล้วแต่ว่าด้วยความเขาเป็นคนพิการเขาก็เลยไม่สามารถขึ้นไป
ก็ลองขาขาดดูเดี๋ยว
เออ
จะได้เข้าใจซึ่งกันและกันนะเนาะแบบนั้นนะ
ถูกต้องนะฮะ
ครับ
คะคุณผู้ชมค่ะโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ๆตอนนี้ออกมาเยอะแยะเลยแต่ว่ารุ่นที่ราคาเบาๆสเปคแรงๆแนะนำเป็นรุ่นนี้ค่ะ
อุมาก
เออเตือนคนอยากสวยกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะผู้หญิงนะดิฉันขอเตือนผู้ชายด้วยขอเตือนทุกคนที่อยากจะเติมอะไรลงไปบนใบหน้าเข้าใจนะคะว่าการที่เรามีใบหน้าที่สวยเนี่ยมันเป็นความประทับใจแรกแต่ต้องดูเรื่องของความปลอดภัยเป็นอันดับแรกเลยเพราะว่ามีสาวสองคนนี้คุณผู้ชมเป็นสายประกวดด้วยเดินทางประกวดเป็นร้อยเวทีเธอต้องการมีหน้าผากโหนกนูนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตอนมาผู้ชายเนี่ยลักษณะหน้าผากจะไม่เหมือนผู้หญิงลักษณะแคบๆตัดๆหน่อยก็เลยต้องไปเติมแต่ปรากฏว่าพอเติมไปปั๊บอักเสบค่ะ
รอดูนานๆหน่อย
เออ
นะฮะ
นะคะพูดถึงความความเด็กไร้เดียงสาคุณผู้ชมทุกที่แหละค่ะทุกคนแหละถ้าไม่กระโดดเล่นก็มักจะกระโดดกอดเลยน้องคนหนึ่งด้วยความที่เขารักคุณทวดมากคิดถึงมากอ้าวทวดไม่ตอบหนูเลยอะแม่
อื ม
Weekend Crazy Price สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ โออิชิชาเขียว สิบสี่ บาท นมบลูไดมอนด์แพ็คละ ห้าสิบเก้า บาท และกล่องเดียว ยี่สิบเอ็ด บาท ที่ท็อปส์และ Family Mart
แรงกว่าก็ลุ้นกว่า เติม Super Power ครบ หกร้อย บาท เพิ่มสิทธิ์คูณ สอง กับโปร แรงลุ้นโชค ลุ้นรางวัลรวมกว่า สิบสี่ ล้านบาท สี่ร้อยสามสิบสอง รางวัล สแกนท้ายใบเสร็จ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ พี ที ที Station
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ที่มีลูทีนซีแซนทีน วิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น ลองเลย
ทุกครั้งที่เจให้มีโอกับเขา เจจะกลายเป็น นักโภชนาการ พ่อลูกอ่อน บิวตี้ซาลอน ทั้งหมดที่เจเป็นเพราะอยากให้เขาขนสวย ตาใส แข็งแรง มีแมวต้องมีโอ
เมื่อเริ่มมีเสมหะ อาจส่งผลมากกว่าที่คุณคิด ใช้แนกลงมีตัวยาอะเซทิลซิสเตอีน หกร้อย มิลลิกรัม และละลายเสมหะอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้แนกลองผลิตจากเยอรมนี
พี่ ทู พี นี่เขายังไงอุ้ยแรปอะไรก็ไม่รู้ ไม่ get หยอกหยอก
แค่เป็นตัวเอง ไก่เทนเดอร์สุภพันธ์คอมโบ เก้าสิบเก้า บาท ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แดดมา หน้าคล้ำซ้ำยังเป็นฝ้าอีก งั้นต้องเซตนี้ ดีดีครีมกันแดดแตงโม หน้าดูใส เซรั่มลำไยช่วยลดเลือนฝ้าแดด เซรั่มแครอทช่วยลดเลือนริ้วรอย ใช้ด้วยกันมัน work มาก จากจุฬาเฮิร์บ
หมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The new Mu X Be Uncharted.
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ที่มีลูทีนซีแซนทีน วิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น ลองเลย
ไม่มีชาติตระกูลอย่างแก อย่าได้สะเอะหน้ามาในบ้านของฉัน
นี่แกทำอะไรอ่ะ ไม่ว่ายาง น้ำมันเครื่อง เบรก แบตเตอรี่โช้คอัพ
พูดอีกทีสิ
ไม่ว่ายาง น้ำมันเครื่อง เบรก แบตเตอรี่โช้คอัพ
คุณคะ
ครบทุกบริการเรื่องรถที่บีควิก
คุ้มค่าแค่ไหนต้องเช็คก่อน แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย คุ้มจริง คุ้มค่า ประโยชน์เต็มๆ คุ้มค่า อร่อยด้วยกัน คุ้มค่า ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า
สนับสนุนโดย ดื่มเลยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย อร่อย คุ้มค่า ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรค แอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาว ฉลากสีฟ้า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
พาคุณผู้ชมดูเรื่องราวของอุบัติเหตุบนท้องถนนกันหน่อยนะคะเพราะว่าคนที่เขาขับรถมาจอดติดไฟแดงทุกคนปฏิบัติตามกฎจราจรกันทั้งนั้นแหละค่ะยกเว้นว่าคนไม่มีจิตสำนึกไม่มีสติไม่เห็นไฟแดง
อืม
แต่อันนี้พอกดไปปุ๊บมันบุ๋มมันเป็น
เออ
อืม
คลื่น
อื
อย่างหลายหลายคนเนี่ยชอบถามดิฉันทำไหมพูดตรงๆณตรงนี้เลย
ม เออ กี่เข็ม
โหนกนูนมาแต่เกิด <laughs> เป็นส่วนเดียวที่แม่ให้มาเนี่ยหน้าผากส่วนมากผู้หญิงอะคุณผู้ชมก็จะมีความต้องการให้มันกว้างๆโหนกนูนพื้นที่ตรงนี้เวลาลงไฟแล้วมันจะสวยเขาก็จะไปเติม
อืม
แม้กระทั่งหมอยังเคยถามดิฉันเลยว่าทำที่ไหนเคาะให้ดูเลย
อ๋อ ของแท้
กะโหลกแท้เพราะฉะนั้นการ
ดั้งเดิม
อืม
ไปไปฉีดเนี่ยมันก็คือการเอาสารเหลวใส่เข้าไปต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ
อืม
คลินิกที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญดิฉันบอกตรงนี้เลย
อื้อฮือ
อืมอืม
มันใกล้ตามากฉีดปุ๊บตาบอด
คือจุดนี้เป็นจุดที่อันตรายมาก
อันตรายมากๆเลย
เออ เห็นเห็น เห็นว่ามันใกล้ตาก็จริง แต่ว่าเส้นเลือดที่มันจะนำไปสู่ลูกตาเราเนี่ยมีเยอะมาก
เยอะมาก
ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญฉีดใช่ไหมฮะ
อืม
คือนอกเหนือจากติดเชื้อบริเวณหน้าผากแล้วนะ
ฮะ
ถ้าเกิดสมมุติไอสารตัวนี้มันเข้าไปอยู่ในเส้นเลือดที่มันไปต่อที่ลูกตา
โอ้โหอุดตันไปอีก
แล้วเลือดไม่ไปเลี้ยงลูกตา
เออ
ตาบอดได้เลย
เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขาไม่ฉีดกันแล้วนะคุณผู้ชมก็คือหน้าผากกับจมูกจมูกนี่คือไม่ฉีดเลยถ้าเกิดที่ไหนฉีดสันนิษฐานไว้ว่าน่ากลัวอย่าไปเชื่อส่วนหน้าผากเนี่ยต้องเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะแต่ว่าในเคสของคุณแบงค์เธอบอกว่ามันเมื่อเจ็ดปีที่แล้วไง
อืม ครับ อืม อืม
คือมันนานมาแล้วนะคะตอนนั้นวิวัฒนาการแล้วก็นวัตกรรมเรื่องของการทำศัลยกรรมมันอาจจะไม่ได้มีให้ตรวจสอบเยอะขนาดนี้
ฮะ
เตือนเอาไว้เลยกับทุกคนที่อยากสวยนะคะอย่าเอาหน้าเราไปเสี่ยงมันเป็นแค่ครั้งเดียวในชีวิตที่คุณอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับมามีใบหน้าสวยๆแบบเดิมอีกเลยคิดเยอะๆจริงๆด้วยความเป็นห่วงเลยล่ะ
เออ อืม ใครจะรู้เนาะ ของที่ฉีดไปตั้งแต่เกือบสิบปี
ใช่
อยู่ๆวันดีคืนดีมันจะมาอักเสบเอาวันนี้อะฮะ
ฮะ
อืม
เออ ทำไมเรารู้ดีจังเลย
โอ้เราเป็น <laughs> เอาจริงนะสารเหลวที่ฉันเคยไปเจอมาทีหนึ่งนะตอนนี้ก็ยังอยู่บนหน้านี่แหละคุณผู้ชมเคยเครียดถึงขั้นปรึกษาหมออยากขอเอาออกโอ้ย
เออ
ฮะ
อืม
เกือบสักสิบสามสิบสี่ปีมาแล้วอะ
คือเริ่มไม่ค่อยไว้ใจแล้ว
ครับ
ใช่เพราะมันจะรู้สึกแปลกๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะเป็นอะไรไหมคุณหมอบอกถ้าไม่มีอะไรไปกระตุ้นหรือว่าถ้ายังไม่เกิดอาการแดงเนี่ยก็คือ
เออ
อยู่ได้เป็นปกติของชีวิตเราได้เลยแต่ถ้าเมื่อไหร่มันอักเสบหรือร่างกายมันเกิดแอนตี้ขึ้นมาต้องรีบมาขูดออกอันตรายจริงๆอยากเตือนไว้เลยค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ครับเออ ก็คือคุณรัชนีบอกว่าตรงนี้ของจริงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ส่วนนี้ขึ้นไปของจริง แต่ตั้งแต่นี้ลงมา
ลงมาจนถึงตาตุ่มไม่มีอะไรจริงเลยคุณผู้ชม
เอ
<laughs> เออ
อ อ่ะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ บอกเลย คนระดับผู้จัดการงานเข้าได้เหมือนกันฮะไปตรวจสอบบริเวณชั้น
อืม
อาจะบอกเป็นชั้นไม่ได้เป็นราวฮะ ราวที่ใช้เก็บขวดไวน์ และจังหวะที่เอาขวดไวน์ออกมาตรวจสอบเช็คดู อาจจะดูฉลากดูราคา ไอ้จังหวะที่เอาเก็บเข้าไปเนี่ย คล้ายๆกับว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้น ไวน์เป็นร้อยร้อยขวดนะครับ จู่ๆมันพังคลื่นลงมาต่อหน้าต่อตาเพื่อนร่วมงานครับ ตอนแรกมันตกลงมาแค่แถว